ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนะฮะ เหตุเกิดเป็นวันเลือกตั้งได้มีรถยนต์กระบะแล่นโปรยใบปลิวข้อความในใบปลิวระบุว่าผู้สมัครนายก กอไก่อ้าวชื่อสมมุติกันแล้วกันนะครับร่วมกับผู้รับเหมาก่อสร้างคลองระบายน้ำ นะครับไม่ดี ทำให้พังเสียหายและมีการทุจริตโกงกินงบประมาณนำทรายจากโครงการช่วยเหลือราษฎรมาใช้ส่วนตัว ใช้พนักงานเทศบาลทำงานส่วนตัว ในเวลาราชการและหวังเข้ามาเป็นผู้บริหารอีกเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัวเอง อันนี้คือใบปลิวแต่จาก การสอบสวนของพนักงานกกตนะครับก็ไม่สามารถที่จะหาพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงว่าผู้ใด นะครับเป็นผู้จัดทำนะครับดังนั้นก็ยังไม่มีพยานหลักฐานนะครับว่าผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นผู้จัดทำแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ว่ามีใบปลิวโจมตีนายกอไก่ผู้สมัครนายกดังกล่าวจริงนะครับข้อความตามที่ผมกล่าวมาก็มีประเด็นว่าถ้ากรณีอย่างนี้ นะครับมีใบปลิวโจมตี นะครับแต่ไม่สามารถที่จะ มีพยานหลักฐานยืนยันว่าผู้สมัครหรือคนใดเป็นผู้กระทำเนี่ยผลในทางกฎหมาย จะเป็นอย่างไรนะครับในกรณีนี้นะครับจากข้อความดังกล่าวนะครับก็จะทำให้ นายกอไก่ซึ่งเป็นผู้สมัครที่โดนโจมตีนะครับที่โดนโจมตีเนี่ยฮะได้รับความเสียหายใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นการกล่าวหาว่าเขาทุจริตบ้างทำคลองระบายน้ำไม่ดีบ้างทำให้เสียหายมีการทุจริตโกงกินร่วมกันกับผู้รับเหมานะครับแล้วก็ยังนำทรายจากโครงการไปช่วยเหลือราษฎรมาใช้ส่วนตัวอีกแล้วยังใช้พนักงานของเทศบาลเนี่ยนะครับ ไปใช้งานส่วนตัวในเวลาราชการและหวังเข้ามาเป็นผู้บริหารเพื่อกอบโกยซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับก็เป็นการทำให้นายกอไก่ซึ่งเป็นผู้สมัครเนี่ยได้รับความเสียหายเสียคะแนนนิยมและอาจให้คนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับคือไม่ลงคะแนนให้กับผู้สมัครนายกอนะครับ เป็นการหาเสียงโดยการใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จนะครับ นะฮะและทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม การที่มีเอกสารใบปลิวมาโจมตีหรือจูงใจให้เข้าใจผิด ในเรื่องใดอันเกี่ยวกับผู้สมัครนายกอไก่นะครับก่อนเวลาลงคะแนน นะครับ ซึ่งย่อมมีผลทำให้ นายขอไข่ผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามเอาทีนี้มาพาดพิงถึงผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามนะครับ คือนายกอไก่โดนโจมตี พอโยนโจมตีถูกใส่ร้ายปุ๊บนะครับย่อมจะมีผลให้ นายขอไข่ ซึ่งเป็นผู้สมัครนายกเช่นเดียวกันได้รับการเลือกตั้ง จึงถือเป็นเหตุสำคัญในการที่จะทำให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ตำบลสิใหม่ เห็นไหมครับศาลก็เลยสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ท่านมาดูแง่มุมข้อกฎหมายในเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้นะครับพยานหลักฐานไม่สามารถสาวไปถึงผู้ใดเป็นผู้กระทำการกระทำใบปลิวแล้วเอามาแจกจ่ายหรือเอามาเผยแพร่ตรงนี้พยานหลักฐานไปไม่ถึง แต่ข้อเท็จจริงที่ฟังได้ชัดเจนก็คือว่ามีการแจกใบปลิวและใบปลิวนั้นเป็นข้อความโจมตีใส่ร้าย ผู้สมัครนายกกอไก่ ดังนั้นนะครับการใส่ร้ายกรณีดังกล่าวเนี่ยทำให้คะแนนนิยม ของนายกอไก่ลดลง ในทางตรงข้าม ผู้สมัครขอไข่ นายกขอไข่ก็ย่อมจะได้รับคะแนนสูงขึ้นเพราะว่านายกอไก่ลดลงนายขอไข่ก็ย่อมได้สูงขึ้นทั้งที่พยานหลักฐานสาวไม่ถึง นายขอไข่นะครับไม่รู้ว่าใครทำแต่ในทางการเมืองทางการเลือกตั้งนั้นส่งผลให้การเลือกตั้งนั้นไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เมื่อการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมแต่หาผู้กระทำความผิดไม่ได้คือพยานหลักฐานสาวไปไม่ถึงนายขอไข่ ในทางกฎหมายก็คือต้องสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ คือไม่สามารถจะให้ใบแดงนายขอไข่หรือใครได้เลยเพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานว่าเป็นผู้กระทำแต่การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเพราะนายกอไก่ถูกใส่ร้ายนะครับก็เป็นเหตุให้ศาลสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือเรียกว่าใบเหลือง พูดง่ายๆว่าผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาโละทิ้งแล้วมาต่อสู้กัน ว่าพี่น้องประชาชนจะเอาใคร อีกครั้งหนึ่งเป็นกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นนะครับตามแง่มุมของกฎหมายนะครับเป็นการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเทศบาลตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาฝากท่านผู้ชมเป็นกรณีศึกษาครับ